今日もよろしくね。
อ่ะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านวันนี้ผม INTSAMA กันอีกแล้วนะผมกับ Solo Leveling Arise นะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม แล้วก็น้องเหมยหลินฟิชเชอร์นั่นเองนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับอ่า แม่ อาจใช้เวลาในการทำคลิปนิดหนึ่งนะครับผมเพราะอยากรวบรวมข้อมูลแล้วก็ประสบการณ์การเล่นให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะเอามาลงคลิปนั่นเองนะครับ มา วันนี้นะผมเราจะมาพูดถึงในส่วนของเหมยหลินฟิชเชอร์นะครับผมแต่เราจะไม่พูดถึงในส่วนของ skill สักเท่าไหร่แต่จะพามาดูจำนวนดาวที่ควรที่จะเปิดหาและควบคู่กับ skill ยังไงนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะผมอันนี้ขอบคุณในดีจากคุณต้นก่อนเลยนะผมหรือว่าคุณโทนี่ยัมมี่นะครับผมที่ให้ผม หยิบมารีวิวหรือว่าหยิบมาเล่นมังกรในทุกวันนะครับผมนะอ่ะมาเราพามาดูกันนะผมอันนี้เขาก็ปั้นขึ้นสิบดาวเป็นที่เรียบร้อยนะผมเพราะว่าผมปั้นไปแค่แปดดาวนะครับอืมอาวุธก็ห้าดาวเรียบร้อยนะครับผมยังไม่เวลร้อยนั่นเองนะครับในส่วนของพลังต่อสู้ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองหมื่นหกพัน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาดูอย่างแรกกันก่อนเลยนะผมจะเป็นในส่วนของ skill นะครับผมในส่วนของ skill ตรงนี้นะครับผมผมขอพามาดูในส่วนคุณสมบัติพิเศษก่อน นะครับอ่ะเริ่มเลยละกันนะครับผมเมื่อใช้ Backlash หรือ Cash Rush เข้าเป้านะครับผมปรับใช้เอฟเฟกต์เหมียวหมับแก่เป้าหมายเหมียวหมับก็คือ debuff นะครับผม debuff ที่แปะใส่ฝั่งตรงข้ามนะผมเพิ่ม damage ธาตุน้ำ แปดเปอร์เซ็นต์ นะผมระยะเวลาต่อเนื่อง สิบหก วินาทีนั่นเองนะผม Backlash ก็คือในส่วนของ skill ตกปลาตรงนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะเมื่อใช้ Side Whip หรือว่า Pump Up นะผมสอง skill นี้นั่นเองนะครับผม จะได้รับในส่วนของบายเหมียวนะครับผมเออแก่ทั้งทีมนะครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะผมระยะเวลาต่อเนื่อง สิบหก วินาทีซ้อนทับสูงสุด สาม ครั้งเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเนาะก็ถือว่าคุ้มเลยอยู่ได้นานด้วยนะผมเกือบๆตอนแรกผมนับเกือบๆยี่สิบวิเออแต่มันสิบหกวิก็โอเคแล้วแหละนะครับไม่แย่นั่นเองนะครับและต่อมาเรามาคุยกันเรื่องจำนวนดาวนะผมถามว่ากี่ดาวน่าจะใช้แล้วก็สำหรับคนงบไม่เยอะหรือว่ามีงบเนี่ยควรจะเปิดสุดเลยไหมนะครับผมอ่ะผมพามาดูนิดหนึ่งนะครับผมในส่วนของหนึ่งดาวนะผมปริมาณ damage ของ skill Pump Up นะผม Pump Up หรือขึ้นมาตรงเนี้ยนะครับ เนาะอืมปริมาณ damage ของของ Pump Up เนี่ย เพิ่มขึ้น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ Pump Up จะมอบเอฟเฟกต์พ่อบ้านเหมียวแก่สมาชิกทีมที่มีพลังโจมตีสูงสุด อัปเกรดประสิทธิภาพของเอฟเฟกต์น่ารักนั่นเองนะครับผมเอฟเฟกต์น่ารักก็จะเป็นตอนที่เราใช้ skill Pump Up นะผมทำให้อ่าได้รับเอฟเฟกต์น่ารักหรือ cute เนี่ยแก่ทั้งทีมนั่นเองนะผมปริมาณ damage ของ attack เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นาน แปด วินั่นเองนะครับผมแล้วก็จะลบเกราะป้องกันของฝั่งตรงข้ามด้วยนั่นเองนะหรือว่าเกราะขาวๆนั่นแหละครับเนาะอ่ะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะผมพ่อบ้านเหมียวนะครับผมในปริมาณ damage ที่ได้รับโดยตรงเหมยหลินฟิชเชอร์จะรับแทน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะผมปรับใช้เอฟเฟกต์ super armor ระยะเวลาต่อเนื่อง แปด วินาทีนะครับผมเอฟเฟกต์พ่อบ้านเหมียวไม่มีผลกับซองจินอูไม่สามารถรับ damage ต่อเนื่องได้และเอฟเฟกต์ที่ตามที่กำหนดได้เออดินพัน <laughs> เอฟเฟกต์น่ารักนะผมปริมาณ damage จาก แปดเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ระยะเวลาต่อเนื่อง แปด วินั่นเองถามว่าคุ้มไหมคุ้มมาก น้องคุ้มที่จะเปิดหามากๆนะผมสำหรับตัวเหมยหลินฟิชเชอร์ไม่ว่าจะหนึ่งดาวหรือว่าไม่มีดาวนะครับเนาะต่อมานะครับผมสองดาวนะผมพลังโจมตีและพลังป้องกันของทั้งทีมเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีและพลังป้องกันของสมาชิกทีมธาตุน้ำเพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมในส่วนของสองดาวตรงนี้ถามว่าน่าสนใจไหมก็น่าสนใจแต่ยังไม่เท่าไหร่นะครับผมอืมต้องเล่นทีมน้ำมันถึงจะเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะเราดูตรงสามดาวนะผมเมื่อ Backlash โจมตีเข้าเป้าหรือก็คืออันนี้นะครับผมอืม Backlash โจมตีเข้าเป้าฟื้นฟู Power Gauge แปดเปอร์เซ็นต์ของทั้งทีมเมื่อโจมตี Backlash เข้าเป้า monster ที่สูงกว่าชั้นหนึ่งขึ้นไปจะฟื้นฟู Power Gauge แก่ทั้งทีมเพิ่มเติม แปดเปอร์เซ็นต์นะครับผมน้องก็กลายเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะผมก็คือ ulti ได้รัวๆนั่นเองนะครับเร่งเกจพอสมควรเลยตัวนี้นะครับเออ แล้วมาดูที่สามดาวตรงนี้นะเอ้ยสี่ดาวตรงนี้นะผมพลังชีวิตเพิ่มเพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ก็คือในส่วนของตัวน้องเองนะครับผมถามว่าถ้ามาสี่ดาวหรือสามดาวแล้วผมอยากให้เอาห้าดาวนะถามว่าทำไมนะผมเรามาดูตรงตรงนี้นะผมอัตรา critical เพิ่มขึ้นพลังโจมตีพลังป้องกัน damage ของ attack damage ที่รับลดลงนะครับผมรวมทั้งหมดเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับผมจาก ulti ธรรมดา จะอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์นาน ยี่สิบสี่ วิกลายเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์นาน ยี่สิบสี่ วินั่นเองนะผมก็คือเอาไปเล่นด้วยดีมากเลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วอันนี้พามาดู skill พิเศษนิดหนึ่งตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะพามาดู skill พิเศษตรงนี้ skill support นะผม เมื่อใช้นะผมจะลบเอฟเฟกต์เกราะป้องกันของเป้าหมายเมื่อใช้จะฟื้นฟูพลังชีวิตทันที แปดเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตเหมยหลินฟิชเชอร์นะผมเมื่อใช้ skill จะปรับใช้เบอร์รี่ได้พลังแล้ว พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ damage ที่ได้รับลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์นั่นเองนาน สิบหก วินั่นเองนะครับผมสำหรับซงจินอูนะอืม คิว ที อี ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับเออในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นอาวุธนะครับผมอาวุธของเมลินฟิชเชอร์นะผมอันนี้ผมก็ขออ่านเป็นเอฟเฟกต์ตอนที่มันห้าดาวเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันย้อนกลับไปดูไม่ได้นะครับผมเมื่อใช้ Side Whip ปรับใช้เอฟเฟกต์เพิ่มปริมาณ damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่พลังชีวิตของเมลินฟิชเชอร์เพิ่มขึ้น นะครับผมเราไม่ต้องอ่าน สองพัน นะเดี๋ยวจะเข้าใจยากนะผมแก่สมาชิกทีมที่มีพลังโจมตีสูงสุดนาน สิบสอง วิปริมาณ damage สูงสุด สิบหกเปอร์เซ็นต์ cooldown ultimate ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะแนะนำให้เปิดหากันนะครับยิ่งห้าดาวยิ่งเก่งนะครับเหมือนกันทุกอาวุธเลยนะครับ แล้วผมจะพามาดูในส่วนของ Artifact นะผมว่าควรทดแทนยังไงหรือว่าใครมีอะไรยังไงควรหาแบบไหนมานะครับอ่ะพามาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ Artifact เซตหน้าที่ผมใช้หลายคนถามว่าทำไมต้องใช้เซตเกราะป้องกันนะครับผมรู้ตรงนี้นะผมเมื่อสมาชิกรวมถึงตนเองเปิดใช้งานเกราะป้องกันปริมาณ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วินาทีนั่นเองนะครับก็คือคุ้มมากๆเลยในส่วนของตรงนี้นะครับเพราะว่าเราเอาไปเล่นกับทีมซอจีอูหรือว่าทีมน้ำอยู่แล้วนะครับเนาะอืม อ่ะและต่อมานะผมตรงนี้ ผมจะใส่เป็นในส่วนของปรึกษานะเพราะว่าจะได้ลด cooldown skill แล้วก็จะได้ทำให้เรา skill รัวๆเพราะน้องเป็นตัว sup นั่นเองนะครับผมว่าการที่เรา skill รัวเนี่ยจะดีกว่าการที่แบบใช้ tag out หรืออะไรมากๆเลยนะครับเพราะว่า skill แต่ละ skill ของน้องเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับเพราะเรายังไงก็ต้องใช้ core attack อยู่แล้วนะครับก็ได้ยืนตีแน่นอนนั่นเองนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับถามว่าไม่ใส่เซตพวกนี้ใส่เซตอะไรได้เซต Aquamarine ก็ใส่ได้หรือจะเป็นในส่วนของอ่า เซตตรงนี้นะผมก็จะเป็นในส่วนของ power gauge ใช่ไหมเร่งเกจกับ อ่า อีกเซตหนึ่งจะเป็น core attack นั่นเองนะครับอืมได้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เซตที่สามแฟกใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้มาเนี่ยถามว่าอันไหนเหมาะกับน้องมากที่สุดก็จะเป็นในส่วนของเซตอ่าพรลุกไหม้นะครับเนาะอืมแปดเซตเนี่ยก็คือ อ่าเสริมพลังเอฟเฟกต์พรอัปเกรดเนาะอืมก็คือปริมาณ damage ที่มอบเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟูพลังชีวิต ศูนย์จุดสอง ทุกๆหนึ่งวิ cooldown ยี่สิบห้า วินั่นเองนะครับก็คือคุ้มมากนะ อืมประมาณนี้แล้วกันลองไปหาอ่านกันดูนะผมแต่ที่ผมแนะนำก็จะมีสามเซตไม่ว่าจะเป็นเซตเกราะ อ่าเซตเร่งเกรดแล้วก็ ในส่วนของเซต core attack นะครับผมก็คือคุ้มในตอนนี้สำหรับถือว่าคุ้มมากนะครับและถามว่าควรที่จะเปิดหาถึงขนาดไหนสามดาวเล่นได้ไหมเล่นได้ครับผมหนึ่งดาวก็เล่นได้แล้วสองดาวก็เล่นได้แล้วหนึ่ง สอง สามเนี่ยเล่นได้ละ แต่ถ้าเกิดมีงบหน่อยผมอยากให้ดันไปถึงห้าดาวถามว่าทำไมนะผมจะพาไปดูประสบการณ์การตีมังกรเมื่อวานที่ไฟชนะเออแต่น้ำมาแพ้และดูผมตีไปหก หกร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน อืมนะครับและดู ทีมไฟตีแค่สองร้อยหกสิบสามกับทีมชา ตีไปสามร้อยห้าสิบแปดน้อง buff โหดมากนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับ buff โหดจริงๆนะครับแล้วแบบเก็บ stack รัวๆตีรัวๆโอ้โหชา damage บ้าคลั่งมากนะเมื่อวานผมบอกเลยแทบจะไม่ได้ชาโดหัวเลยนะครับแต่มันแรงเกินไปจริงๆนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะอืม เดี๋ยวก็เอาเป็นว่าวันเนี้ย พอแค่นี้ละกันแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดู การเล่นในส่วนของเมื่อคืน stream เมื่อคืนนั่นเองนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับว่าผมจัดทีมยังไงใช้อะไรยังไงนะครับผมก็จะได้ดูกันว่าคุ้มค่าแก่การเปิดหรือไม่นะผมเนาะเซตที่ผมใส่ก็เหมือนเมื่อคืนเป๊ะๆเลยนะครับเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะผม see you again next day นะผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับผม แล้วก็ ไปดูกันได้เลยนะผมการเล่นนะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย